ปัจจัยสำคัญประการหนึ่งในการพัฒนาประเทศและพัฒนาคุณภาพชีวิตไปสู่การกินดีอยู่ดีของประชากรนั้น คือการมีรากฐานของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เข้มแข็ง สามารถเป็นพื้นฐานสำคัญที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้น เช่นเดียวกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ที่เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปสู่ท้องถิ่น คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราชสายใหญ่ ได้ถือกำเนิดขึ้นมากว่า สิบ ปี นับแต่เมื่อครั้งที่สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล แยกส่วนออกเป็น เก้า มหาวิทยาลัย ตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หน่วยงานทั้ง ห้า ของสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลในภาคใต้ ก็ได้รวมตัวกันเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย และแบ่งหน่วยงานภายในเป็น สิบห้า หน่วยงาน โดยมีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นหน่วยงานหนึ่งของวิทยาเขตนครศรีธรรมราชสายใหญ่ ตั้งอยู่ณตำบลถ้ำใหญ่ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้วยการสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านวิชาการกับสถานศึกษาต่างประเทศ โดยการจัดกิจกรรมร่วมกันเช่น การแลกเปลี่ยนบุคลากร การแลกเปลี่ยนนักศึกษา การส่งคณาจารย์ไปศึกษาดูงาน และการต้อนรับคณะดูงานจากมหาวิทยาลัยต่างๆ โดยยกระดับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้เป็นผู้นำด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้สอดคล้องกับเอกลักษณ์ เชี่ยวชาญเทคโนโลยี มีทักษะปฏิบัติ เพื่อสร้างบัณฑิตให้เป็นไปตามอัตลักษณ์ บัณฑิตนักปฏิบัติที่มีคุณภาพ ควบคู่ไปกับการมีคุณธรรม จริยธรรม มีวินัย ซื่อสัตย์ เสียสละ จิตสาธารณะ เพื่อพัฒนาท้องถิ่น และพร้อมรับการแข่งขัน การเข้าสู่ประชาคมอาเซียน และสอดคล้องกับ สาม ยุทธศาสตร์สำคัญของการพัฒนาคณะ ในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน พัฒนาคุณภาพบุคลากร และพัฒนาคุณภาพนักศึกษา รวมทั้งส่งเสริมการวิจัยอย่างเป็นระบบ ที่มุ่งเน้นการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อสร้างผลงานที่มีคุณภาพและหลากหลาย สามารถบูรณาการเข้ากับการเรียนการสอน การบริการวิชาการ และการพัฒนาท้องถิ่น รวมทั้งการพัฒนาต่อยอดในเชิงพาณิชย์ และสอดคล้องกับ สอง ยุทธศาสตร์สำคัญของการพัฒนาคณะ ในเรื่องของการพัฒนาระบบและกลไก ด้านการวิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม และพัฒนาศักยภาพนักวิจัย และสร้างนักวิจัยรุ่นใหม่ นอกจากนี้ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยียังมุ่งเน้นสนับสนุนการบริการวิชาการอย่างเป็นระบบ ในการเป็นศูนย์กลางการบริการวิชาการเพื่อตอบสนองความต้องการของท้องถิ่น และเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน รวมทั้งการนำมาบูรณาการและการพัฒนาการเรียนการสอน การวิจัย และสอดคล้องกับยุทธศาสตร์สำคัญของการพัฒนาคณะ ในเรื่องของการพัฒนาระบบกลไก ด้านการบริการวิชาการแก่สังคม ในด้านทำนุบำรุงศาสนาศิลปวัฒนธรรมนั้น คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้ทำนุบำรุง สืบสาน ถ่ายทอดคุณค่าความสำนึก ความภูมิใจในวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมถึงการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นำมาบูรณาการกับการเรียนการสอน และกิจกรรมพัฒนานักศึกษา และสอดคล้องกับยุทธศาสตร์สำคัญของการพัฒนาคณะ ในเรื่องของการพัฒนา ระบบ กลไก ด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดการเรียนการสอนใน หก สาขาคือ หนึ่ง สาขาการแพทย์แผนไทย สอง สาขาวิทยาศาสตร์ สาม สาขาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ สี่ สาขาศึกษาทั่วไป ห้า สาขาเทคโนโลยียางและโพลิเมอร์ หก สาขาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาการแพทย์แผนไทย เปิดสอนในหลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิต มีการเรียนการสอนทั้งหมด สี่ ด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านเวชกรรมไทย เกี่ยวข้องกับการตรวจและวินิจฉัยโรค ตามแนวทางการแพทย์แผนไทย โดยบูรณาการองค์ความรู้การแพทย์แผนปัจจุบันร่วมด้วย สอง ด้านหัตถเวชกรรมไทย ศึกษาการนวดตามแบบราชสำนักและเชลยศักดิ์ และเทียบเคียงโรคตามหลักการวิพากษศาสตร์ สาม ด้านเภสัชกรรมไทย ศึกษาสมุนไพร การผลิตและแปรรูปยา รวมถึงการทดสอบฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของสมุนไพร สี่ ด้านผดุงครรภ์ไทย เกี่ยวข้องกับการดูแลมารดาก่อนและหลังคลอดด้วยการแพทย์แผนไทย เช่นการเข้ากระโจม การทับหม้อเกลือ การนั่งถ่าน นอกจากนี้ยังมีคลินิกการแพทย์แผนไทย ให้บริการนวดบำบัดโรค นวดสุขภาพ และจำหน่ายยาสมุนไพร รวมทั้งมีการจัดกิจกรรมให้บริการแก่ชุมชน และสืบสานประเพณีไหว้ครูสาขาแพทย์แผนไทยอีกด้วย สาขาวิทยาศาสตร์ เปิดสอนในหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต ปริญญาตรี สี่ ปี จำนวน สาม สาขาวิชาคือ หนึ่ง สาขาวิชาเคมีอุตสาหกรรม สอง สาขาวิชาชีววิทยาประยุกต์ สาม สาขาวิชาเทคโนโลยีน้ำมันปาล์มและโอลิโอเคมี เป็นหลักสูตรแรกในประเทศไทย โดยสาขามุ่งเน้นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่คิดเป็นทำเป็น และสามารถนำไปใช้ได้จริง มีความรู้คู่ทักษะ สร้างสรรค์ผลงานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรม มีคุณธรรมจริยธรรม ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน สังคมและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งส่งเสริมให้บุคลากรและนักศึกษาในสาขาทำงานวิจัยและให้บริการวิชาการเพื่อสร้างความเข้มแข็ง ยั่งยืน ให้แก่ชุมชน ได้แก่การนำเสนอผลงานวิจัยในระดับชาติ การทำงานวิจัยร่วมกับชุมชน รวมทั้งกิจกรรมการอบรมให้ความรู้เชิงปฏิบัติการต่างๆ เป็นต้น โดยจัดให้มีกิจกรรมในด้านต่างๆ แก่นักศึกษาและบุคลากร เพื่อเป็นการเปิดโลกทัศน์ สร้างสรรค์องค์ความรู้ใหม่ การอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม ที่สามารถนำมาพัฒนาการเรียนการสอน ได้แก่ การศึกษาดูงาน และการฝึกงานในสถานประกอบการจริง สาขาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ เปิดสอนในหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและคอมพิวเตอร์ ทั้งในด้านทฤษฎีและปฏิบัติ สามารถค้นคว้าวิจัย พัฒนาองค์ความรู้ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างมีคุณภาพ โดยมีเป้าหมายในการผลิตบุคลากรระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ และเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ที่มีความรู้ ความสามารถ ความชำนาญ ทั้งในด้านวิชาการและเชิงปฏิบัติการ ซึ่งสอดคล้องตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เพื่อผลิตบุคลากรที่มีความสามารถในการสร้างจัดการบำรุงรักษาฮาร์ดแวร์ และพัฒนาซอฟต์แวร์แก่องค์กร เพื่อผลิตบุคลากรทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีคุณธรรม จริยธรรม และมีความรับผิดชอบต่อสังคม นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นการให้บริการชุมชน โดยจัดกิจกรรมให้บริการด้านวิชาการ การพัฒนาชุมชน การอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และการทำนุบำรุงศาสนา สาขาศึกษาทั่วไป เปิดสอนในหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล สาขาศึกษาทั่วไป เป็นสาขาที่มุ่งเน้นให้ความรู้วิชาพื้นฐาน ส่งเสริมด้านคุณธรรม จริยธรรม แก่นักศึกษา และสามารถนำทักษะชีวิตไปประยุกต์ใช้ในพลวัตของสังคมโดยมีพันธกิจ และเป้าหมายในการจัดการศึกษากลุ่มวิชาศึกษาทั่วไป ผลิตบัณฑิตทางด้านภาษาอังกฤษที่มีความรู้ความสามารถ และชำนาญการพร้อมเข้าสู่อาชีพได้ รวมทั้งมุ่งเน้นสร้างงานวิจัย และนวัตกรรมเพื่อพัฒนาชุมชนและสังคม โดยพัฒนาคุณภาพอาจารย์ด้านความรู้ความสามารถ วิชาการ คุณวุฒิ บริการวิชาการแก่สังคมเพื่อเพิ่มศักยภาพในการพัฒนาอาชีพ นอกจากนี้ยังให้บริการชุมชนด้านวิชาการ การให้ความรู้ในการใช้ภาษาอังกฤษกับชุมชน การดำรงชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งยังสนับสนุนให้นักศึกษาเข้าร่วมแข่งขันทักษะทางด้านภาษา สนับสนุนให้คณาจารย์ไปนำเสนอผลงานในระดับชาติ และนานาชาติ ฝึกอบรมนักศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศ สาขาเทคโนโลยียางและโพลิเมอร์ เปิดสอนในหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต เป็นสาขาวิชาชีพเฉพาะทางที่เป็นที่ต้องการของอุตสาหกรรมยางระดับประเทศ ทั้งในส่วนของอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์จากยางแห้ง และอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์จากน้ำยาง จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีการพัฒนาผู้เรียนผ่านกิจกรรมการสอนอย่างต่อเนื่อง มุ่งผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติให้มีความเชี่ยวชาญในวิชาชีพ และมีทักษะปฏิบัติด้านต่างๆ เช่น การผสมยาง การขึ้นรูปยาง การทดสอบคุณสมบัติของยางดิบ และผลิตยาง และมีทักษะในการแก้ปัญหาในกระบวนการผลิต หรือพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นสาขาเทคโนโลยียางและโพลิเมอร์ยังมีพันธกิจในด้านการเผยแพร่ความรู้ด้านยางพาราแก่บุคคลภายนอกทั้งนักเรียนนักศึกษาและกลุ่มเกษตรกรมาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังมุ่งพัฒนานักศึกษาด้านวิชาชีพในสถานประกอบการเพื่อพัฒนาความรู้และประสบการณ์วิชาชีพของนักศึกษาให้เป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์แบบและตรงตามความต้องการในการพัฒนาประเทศ สาขาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเปิดสอนในหลักสูตรอุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิตเป็นสาขาที่มุ่งผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีความเชี่ยวชาญด้านวิชาชีพมีคุณธรรมจริยธรรมเพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชนและสังคมโดยมีพันธกิจและเป้าหมายในการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีอุตสาหกรรมที่มีคุณธรรมจริยธรรมสร้างงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมเพื่อพัฒนาชุมชนและสังคมพัฒนาคุณภาพอาจารย์ด้านความรู้ความสามารถทางวิชาการและคุณวุฒิบริการวิชาการและพัฒนาอาชีพเพื่อตอบสนองความต้องการของสังคมในการให้บริการชุมชนนั้นสาขาได้จัดกิจกรรมให้บริการด้านวิชาการการพัฒนาชุมชนการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและการทำนุบำรุงศาสนา รวมทั้งสนับสนุนให้นักศึกษาคณาจารย์ไปนำเสนอผลงานฝึกอบรมและศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนี้คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยียังจัดการเรียนการสอนในพื้นที่ทุ่งใหญ่อีกหนึ่งสาขาวิชาคือวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์รวมทั้งจัดการเรียนการสอนในรายวิชาสามัญให้กับนักศึกษาคณะต่างๆในวิทยาเขตนครศรีธรรมราชพื้นที่ทุ่งใหญ่อีกด้วย จากวันนั้นจบจนวันนี้ด้วยผลงานและการผลิตบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาไปพัฒนาสังคมเป็นจำนวนมากนั้นแสดงให้เห็นประจักษ์ชัดว่าคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยียังคงยึดมั่นในปณิธานของการเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญบูรณาการความรู้สู่การสร้างงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมอันทรงคุณค่าพร้อมประยุกต์สู่การสร้างอาชีพและเกิดประโยชน์ต่อชุมชนท้องถิ่นและประเทศชาติสืบไป